สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ FC ของน้องฟองทิพย์เนาะ <laughs> วันนี้ก็น้องฟองก็นี่แต่งตัวสวยๆ เลยนะคะ ว่ามีงานแต่งในหมู่บ้านนี้นะคะ สาวคำน้อย หรือว่าเอ้ยน้อยนะคะ สาวเอ้ยน้อย สาวน้องน้อยของเรานี่แต่งงานไปแล้ว ตอนนี้ก็น้องฟองก็จะพาไปดูงานแต่งที่บ้านเดื่อลอเหนือนี่นะคะ ถ้าใครอยากมาเป็นเขยต้องศึกษานะคะ ใครอยากมาเป็นเขยบ้านเดื่อลอต้องดูคลิปนี้นะคะ <laughs> อย่าห้ามพลาดนะคะ น้องฟองก็จะไปพาพี่ FC ทุกท่านนะคะ ไปชมงานแต่งค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เดินมาบ้านเจ้าบ่าวนะคะ มาที่บ้านเจ้าบ่าว เพราะว่าเจ้าบ่าวยังไปแต่งหน้ายังไม่มาค่ะ กับเจ้าสาว นี่ <laughs> มากันสองคน คนอื่นเข้ามาหมดแล้ว ไปซื้อว่าให้อีกเขาไปวะ อายเปิ้นเตะ
อายช่องใครวะ
คนก็กำลังกลับไปบ้านนะคะ โอ้ อายเปิ้นเตะ ในจำนวนนี้ กินหลายอยู่นี่อยู่นะ อยู่ว่า เจ้าบ่าวไปแต่งหน้าก็เขาเมื่อ นี่นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านเจ้าบ่าวนะคะ บ้านเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวเจ้าสาวไปแต่งตัวอยู่ ยังไม่มา ก็งาน ฮะ ถ่ายสู้กับเข้าใจได้ครับ แม่ นี่นะคะ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวคงจะรู้จักกันนะคะ น้องคำน้อยกับใจหลงนะคะ นี่ป้ายก็จะติดไว้ตรงนี้ นี่ยังไม่มีใครมานะคะ กินกะ กินนี่ได้หมดนะ
เฮ้ย กินติดตู้มาแล้ว เอา
ขยักเขา เต็มกะ เต็มมา เต็มไม่รู้
เอามาแทนดอก ได้เขากะ
กลับมาไปตั้งหนาไปกัน คนก็กำลังช่วยกันแกะหอม หอมแรง ช่วยกันทำอาหารอยู่นะคะ แขกบ้าน แขกที่นอกยังไม่มา เฮ็ดสักเนี่ย
ผักกาดจ้อ
<laughs> ผักกาดจอ
ผักกาดจ้อผักกาดจ้อ
ผักกาดจอนี่
ผักกาดจ้อ
เนื้ออ่อง เนื้อโวอ่อง เนื้อโวอ่องนะคะ แล้วก็ต้มขมอ่ะ โอ้ยโอ้ย เมื่อเฮ้ย กินข้าวตั้งหนอก อ๋อมากินตั้งหนอกไอ้กินได้ไหมเขากะ
เออได้กินเนี่ย
กินเนี่ยกินติ๋มเมเข้าเลยนะ
เออก็ไปกินอะไรไปกินอะไร
กินข้าวก่อน กินข้าวด้วยกันนะคะกินข้าวด้วยกัน เจ้าบ่าวเจ้าสาวยังไม่อยู่ไปแต่งหน้านะคะยังไม่มา
ไม่ใช่อ๋อ
เดี๋ยวจะส่งแขกไปบ้านเจ้าสาวนะคะ นี่เจ้าบ่าวก็มาแล้วนะคะ กำลังเต็มโตไปที่บ้านเจ้าสาวนะคะตอนนี้นี่ เต็มโตกันอยู่ค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรา กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวจะไปบ้านเจ้าสาว
สวัสดีค่ะ
ดี นี่ก็ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะตอนนี้ก็กำลังเต็มโตกันนะคะกำลังจะไปส่งเจ้าบ่าวนี่คนไปเยอะมากเลย โอ้ ไปส่งเจ้าบ่าวไปบ้านเจ้าสาวนะคะไปรับเจ้าสาวมาที่บ้านเจ้าบ่าวอีก อ้าวเจ้าบ่าวสมเป็นตังล่ะ
เจ้าบ่าวมานี่แล้วเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวเท่าแล้วกัน เจ้าบ่าวเท่าหรือ <laughs> ยังรักอ่ะ ฮะ นี่ ทุกคนกำลังมารอเจ้าบ่าวอยู่นะคะ ยืนรอเจ้าบ่าวอยู่ มีผู้เฒ่าผู้แก่ ก็เลยเอา มีดหรือว่าเอาอะไร เอากระเป๋าเงินนะคะกระเป๋าเงินที่หล่อเจ้าสาว หล่อเจ้าสาว หล่อประมาณ3,200,000นะคะก็ตกเป็นเงินไทย70,000กว่าค่ะ นี่เราออกมา <laughs> ใช่เจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าบ่าวนะคะนี่ก็ เนี่ย
โอ้
อ้าว อ่า
ไหนใครเป็นคนหัวนี่นะ
โอ้ต้องมา
ผมหมดอ่ะ นี่
สาวผมมี
เฮียงลงหัว อยู่วันไหนตัวนี้
พอดีเอาในหมู่บ้านนะคะเอาในหมู่บ้านก็จะไม่มีรถ เดินด้วยเท้าไปเองนะคะ อย่างไปส่งเลยมีรถอะ <laughs> กำลังแห่ไป
บอกเสียวได้เตี้ยตาบนตกเจ้าเลยอ่ะเจ้าเหมาเลยเนี่ย
สัมมาตินะ กระเป๋าเงินใส่กันนะ
ใจกัน นักกว่าเยอะละ
เจ้าของเขาก้อยถึงแต่มาเนี่ย
ว่าใจไม่ใช่ก็เลยมาถึงที่นอนเขายี่จีบโหเนี่ยจ้องใจยังเห็นกบมีมันเป็นเจ้าเลย
บ้านเจ้าสาวก็จะอยู่ติดบ้านพี่นนล่าเขานะคะ กำลังเดินไปนะคะ วิธีงานแต่งของ เชียงตุงนะคะของหมู่บ้านเดอรอเหนือแต่ละหมู่บ้านก็มันจะไม่เหมือนกันนะคะ วิธีงาน วิธี ประเพณีงานแต่งงานของแต่ละหมู่บ้านก็ไม่เหมือนกันนะคะ แตกต่างกันไป ผู้หญิงก็มาข้างหลัง มาข้างหลังมาเยอะเลยนะ
โอ้เห็นจัง เห็นจังมาเนี่ยมา
นี่ ไอ้พวกเนี้ย เนี่ย เห็นนั่นเลย
มาส่งจะว่าเขาไปก็คิดนะแล้วก็ตามที่ส่งสาวมันว่าเอาไปคิดมันอย่างนี้
ไอ้ทองเฟส อีตุ๋ยเขาทำอยู่เพื่อนอยู่เนี่ย โอ้ตุ๋ยชัว อยู่เพื่อนอยู่เนาะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเจ้าสาวแล้วนะคะ
อะไรกันก็นอกอ่ะ
นี่เขาก็จะเอาเงินแบบนี้ มันมีวิธีการล่อเงินนะคะเอาเงิน จากบ้าน ประเพณี ถ้าไม่ใส่เงินเด็กน้อยเขาก็ จะไม่ให้เข้าประตูนะคะ มันก็เหมือนทางไทยเหมือนกัน เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ แม่ก็มา
ไว้บ่ที่ขนาดนี้นัก
เฮฮากันมากเลยค่ะ อะไรกันนะ
ใช่ของเนี่ยอย่างเด้อ มาเข้ามันได้ งานมวย
อายาจ้องกันก่อน จ้อยไปใช้
ชื่อมีก็ใช้หรอ
ไม่ออกก็ยังมาแต่ว่าใจเย็น ไม่ออกก็ยังมาแต่ว่า
ยังไม่ให้เข้าประตูนะคะ ใส่เงิน 2-3 หมื่นก็ยังไม่ให้เข้านะคะ นี่ ประตูเงิน หวัดดีสาวๆ ค่ะ เฮ้ย อันนี้เป็นประตูเงินเหรอ ตั้งนานทำเป็นประตู ใครซื้อ เห็นให้มา โอ้โห ยังไม่ให้เข้ามาถึงตอนนี้เลย เจ้าบ่าวตายแน่ๆ เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็บ้านเจ้าสาวก็จะเป็นรูปถ่ายแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้างหลังนี่ โอ้ มาตั้งเดือน
อันนี้เจ้าบ่าวนะ
นี่มีประตูเงิน ประตูทองด้วย นี่สาวๆ เราตัวน้อยว่ามันมาหนักไปอะ อันนี้คือประตูอะไรอะ ประตูช่างใน นี่สาวๆ นะคะ โอ้ ขอโทษ มีสักอย่างแล้วนะ
อันนี้เขาส้มแล้วกัน แล้วนี่เขาส้มแล้วกัน
สมไปนะ
ตาหงายกันเลย
เฮ้ย หลังแคบจะมาไปเสือนะ
เอามีดมา
เฮ้ย ไปนั่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเลย
นี่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ ก็ได้มานั่ง ทำพิธี นี่ เงินหล่อ 3 ล้านนะคะ 3,200,000 นะคะ ประมาณเงินไทย เงินไทย 70,000 กว่า
อะไร ถ่ายเข้มๆ อะไรแสงเมื่อกี้อะ ไม่ได้ห้องเพลงหรอก
ฮัลโหล คนไทยทั้งตี 4 เมื่อวานเนี่ย โอ้
เดี๋ยวจะดีๆ อะ
จัดเงินอยู่นะคะ ที่เขามา 3,200,000 นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่
ตั้งหมดหรอ
ใจมันไปตะกุดจะ มันออกไปตรงไหนอะ เจอกันเขา สุมาแต่เจ้ากันเนี่ย
มาได้เหมือนเดิมเนี่ย
ก็ไปตันตู้ไปตังไตตังนี่
ก็ว่าก็จะไต
ตังไตไม่กำเดี๋ยวมาว่ามานี่ตึงบ้านนี่เลย ยองนะ ยังเหลือสาวสวยอีกสามสี่คนนะคะ ยังมีสิทธิ์ ยังมีสิทธิ์แต่งงานไปคนหนึ่งก็ยังมีสิทธิ์อยู่ค่ะนี่ สาวเรายังเหลือเยอะ ทำ เดี๋ยวเป็นสังกล้องเลยค่ะ สังกล้อง
มา ของผมมาเลยเนี่ย โทรศัพท์อยู่ทางไหนหมู่ มกไปตั้ง
มาเสร็จจ้ะ มาอีกอ่ะ มาส่งกล้องกันนะ มาส่งกล้องเลย <laughs> นี่ สาวบ้านเดื่อลอใต้เราก็มานะคะ นางเอกของเรา <laughs> น้องคำตุ้ย นี่ก็น้องอะไรนะ น้องโบทิพย์นะคะ <laughs> สาวสวย ตอนนี้ก็กำลังนั่งทำพิธีกันอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะไปส่งบ้านเจ้าบ่าวนะคะ ตอนนี้ก็นั่งทำพิธีแบบนี้ แล้วก็กินข้าว แล้วก็จะลงไปบ้านเจ้าบ่าวนะคะ รอดู EP 2 นะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปแค่นี้ รอดูคลิป EP 2 ต่อไปนะคะ